ค่ะสามีของข้าพเจ้าโดนฟ้องทั้งหมด เจ็ด คดี ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในเรื่องการกระทำผิดใดๆเลย ข้าพเจ้ากับสามีก็พยายามต่อสู้คดีมาตลอด พระเจ้าช่วยให้โจทก์เขาถอนฟ้องได้ไหม ทนายโทรมาบอกว่าโจทก์สามคนถอนฟ้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าชื่อนางสาววริศราจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้ข้าพเจ้าก็อยากจะมาเป็นพยานเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ ก็คือเมื่อประมาณปลายปี หนึ่งเก้า ค่ะสามีของข้าพเจ้าโดนฟ้องทั้งหมด เจ็ด คดี โดยที่เขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในเรื่องการกระทำผิดใดๆเลย ข้าพเจ้ากับสามีก็พยายามต่อสู้คดีมาตลอดระยะเวลา สอง ปีค่ะพี่น้อง ในช่วงเวลาเหล่านั้นก็มีพระพรที่ซ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง ก็คือข้าพเจ้าก็มีโอกาสได้มารู้จักกับคริสตจักรที่ชื่อเรื่องไฟพระวิญญาณ ข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้ามาประมาณ ยี่สิบ ปี แต่ข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินเรื่องไฟพระวิญญาณของพระเจ้าเลย และมากยิ่งกว่านั้นค่ะพี่น้อง สามีของข้าพเจ้าก็มีโอกาสได้มาเชื่อพระเจ้าผ่านคริสตจักรด้วย เราได้มีโอกาสมาผูกพันตัวในคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ และเราได้รับพระพรมากมาย ตั้งแต่เรามีโอกาสได้รู้จักกับไฟพระวิญญาณค่ะพี่น้อง ทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัว ทั้งเรื่องหน้าที่การงาน ทั้งทั้งที่เป็นช่วงเวลา สอง ปีที่เราเจอกับสถานการณ์วิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า หน้าที่การงานเราได้รับการผลกระทบ แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรให้เรามีเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการดำเนินคดี พระเจ้าอวยพรให้เรามีเพียงพอ พระเจ้าไม่เคยให้เราขัดสนเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่พระเจ้าทรงจัดสรรจัดเตรียมทุกอย่างให้กับเราจริงๆค่ะ ส่วนในเรื่องของคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาทนาย พระเจ้าก็จัดสรรทนายที่ดีให้กับเรา การหาหลักฐานต่างๆ แล้วก็การหาพยานด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการหาพยาน ในวันที่เราขึ้นศาลนะคะพี่น้อง พยานที่เข้ามาเป็นพยานให้กับเราอะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้มาเป็นพยานให้กับเราค่ะ เขามาเป็นพยานให้กับคนอื่น ขอบคุณพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ทรงจัดสรรจัดเตรียมให้เขาได้มาเป็นพยานให้กับเราด้วย และมากยิ่งกว่านั้นก็คือเขาอะเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของการสืบคดีที่เรากำลังโดนฟ้องอยู่ตรงนี้ เขาเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่สองท่านค่ะพี่น้อง พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าไม่ได้จัดให้แค่คนเดียว แต่พระเจ้าจัดพยานให้กับเราถึงสองท่าน เขาก็มายืนยันให้กับเราว่าเราไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในเรื่องของการกระทำผิด สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเราชนะสามคดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ส่วนอีก สามสี่ คดีที่เหลือก็เลื่อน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  จนมีนัดอีกทีวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพี่น้อง โดยส่วนตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกเหนื่อยมากกับการขึ้นศาลกับเรื่องการที่จะต้องดำเนินคดีในในเรื่องของการต่อสู้ พระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้า ลูกเหนื่อยลูกไม่อยากขึ้นศาลแล้ว พระเจ้าช่วยให้โจทก์เขาถอนฟ้องได้ไหม ขอบคุณพระเจ้าค่ะพี่น้อง ก่อนวันนัดสามวันทนายโทรมาบอกว่าโจทก์สามคนถอนฟ้องทั้งสามคดีค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกคดีที่เหลือก็สามารถเจรจาได้สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ค่ะพี่น้อง ตลอดช่วงระยะเวลาสองปีที่เราต่อสู้กันมา พี่น้องมันอาจจะดูเหมือนเหน็ดเหนื่อยนะ แต่ว่าเมื่อเรามองย้อนกลับไปอ่ะมันมีพระพร เต็มไปหมดเลยทำให้เรานั้นมีโอกาสได้เห็นถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราโดยส่วนตัวข้าพเจ้ามันทำให้ข้าพเจ้าได้รู้ว่าไฟของพระวิญญาณเนี่ยเป็นยังไงทำให้ข้าพเจ้ามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในการพึ่งพาพระเจ้าในการพึ่งพาฤทธิ์เดชของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตแล้วก็ในการที่จะตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์ของพระเจ้าพี่น้องอย่าท้อใจนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้พี่น้องอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กำลังเผชิญปัญหาที่อาจจะยังไม่สิ้นมันมีระยะเวลาของมันค่ะแต่ถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราจะได้เก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควรนะคะในช่วงระหว่างนั้นพี่น้องก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เราได้รู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเราจะเติบโตกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเมื่อเรามีความเชื่อมากยิ่งขึ้นและเราจะรักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะคะ
ผมอยากจะหนุนใจผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าให้มาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ อยากหนุนใจถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นคนบาปเคยทำผิดพลาดมาในอดีตและอยากต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของท่านกลับใจและยอมมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกขอมอบชีวิตของลูก ให้แก่พระองค์ กลับใจจากความบาป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกจะเดินตามพระองค์ และรับใช้พระองค์ ขอพระองค์ดูแลลูก จัดสรรหาปกป้อง นำทางลูกด้วย ช่วยลูกให้เติบโต ในทางของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องจะพบโบสถ์ที่ดี ไปนมัสการพระเจ้าไปรับใช้พระเจ้าเติบโตในทางของพระเจ้านะครับพระเจ้าอวยพรครับ